สวัสดีค่ะ หมาน้อยสอนรวยบทที่ 16 ชมรมเริ่มลงทุน ลงทุนอย่างไรให้เงินงอกเงย ไม่ต้องใช้เวลาคิดมากอีกแล้ว ยิ่งฉันเขียนบันทึกความสำเร็จ ฉันก็ยิ่งตั้งเป้าความสำเร็จมากขึ้น มันคงจะสัมพันธ์กับการที่ฉันมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเป็นแน่ ในที่สุดเราก็พบกันอีกที่บ้านแม่มดของคุณนายทรัมป์ พวกเราแทบจะรอการได้ลงทุนไม่ไหวแล้ว หญิงชราเตรียมทุกอย่างไว้พร้อมสรรพ ทั้งที่นั่งของเราและเทียน เมื่อพวกเขานั่งที่กัน คุณนายทรัมป์ ก็เปิดการประชุมอย่างยินดี พ่อมดแม่มดการเงินที่รัก วันนี้เป็นวันสำคัญของพวกเรา เพราะเราเริ่มจะมีการลงทุนเป็นครั้งแรก พวกเราทุกคนนั่งนิ่งไม่ขยับตัว ไม่มีใครพูดอะไรเลย 20,000 มาร์คเป็นเงินมากโขอยู่ เสียงแหบของคุณนายทรัมป์บอก ดังนั้นจึงสำคัญมากที่เราจะต้องดำเนินการอย่างระมัดระวัง ฉันมีข้อเสนอให้พวกเธอ แล้วเราค่อยเริ่มการลงทุนกันเมื่อทุกคนเห็นด้วยกับข้อเสนอของฉันนะ หนูเห็นด้วยทุกอย่างค่ะ โมนิก้าบอกอย่างรวดเร็ว เรามาดูกันดีกว่า คุณนายทรัมป์บอก ตอนแรกฉันอยากจะแนะนำวิธีการลงทุนที่เปิดโอกาสให้พวกเธอได้มีหุ้นในบริษัทที่พวกเธอชอบกันก่อน พวกเราก็ซื้อหุ้นของบริษัทพวกนี้เลยสิครับ มาเชลเสนอ พวกเรามีเงินพออยู่แล้ว พวกเธอจำไม่ได้หรือจ๊ะว่าฉันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นด้วย คุณนายทรัมป์เตือน คำตอบก็คือบริษัทจัดการกองทุนนั่นเอง กองทุนหรือคะ โมนิก้าสงสัย กองทุนจ้า เขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า fund F U N D fund แต่ออกเสียงว่าฟ้อง คุณนายทรัมป์อธิบาย ฉันเตรียมกระดาษจดข้อมูลสำคัญที่สุดไว้ให้แล้ว ฉันจึงอ่านออกเสียง กองทุนก็เหมือนกับหม้อใบใหญ่ ซึ่งเป็นที่ให้นักลงทุนมาลงเงินกัน เนื่องจากพวกเขาไม่มีเวลา ไม่มีความรู้ หรือรู้สึกไม่สนุกที่จะซื้อหุ้นด้วยตัวเอง เงินในหม้อใหญ่ใบนี้จะถูกนำไปซื้อหุ้นโดยผู้เชี่ยวชาญหรือที่เรียกกันว่าผู้จัดการกองทุน ทุกกองทุนจะได้รับการตรวจสอบโดยรัฐอย่างละเอียด และเหล่าผู้จัดการกองทุนจะต้องรักษากฎอย่างเคร่งครัด ยกตัวอย่างเช่น พวกเขาจะต้องซื้อหุ้นของบริษัทอย่างน้อย 20 บริษัท ทำไมต้องทำอย่างนั้นล่ะฮะ มาเชลขัด ก็เพราะว่าหากซื้อหุ้นบริษัทเดียวมันจะเสี่ยงเกินไป หากบริษัทนั้นล่มนะสิจ๊ะ หญิงชราอธิบาย สมมติว่าเธอมีเงิน 1,000 มาร์ค และนำไปซื้อหุ้นของบริษัทเดียว 20 หุ้น หุ้นละ 50 มาร์ค เมื่อหุ้นตกลง 40% เธอก็จะขายมันไม่ได้ในราคา 50 มาร์คอีกต่อไป เพราะค่ามันเหลือแค่ 30 มาร์คแล้ว หากเธอจะขายก็จะได้เงินกลับมาเพียง 600 มาร์ค ซึ่งโง่มาก มาเชลออกความคิดเห็น ด้วยเหตุนี้ผู้จัดการกองทุนถึงต้องซื้อหุ้นให้เราอย่างน้อย 20 บริษัท เรากลับมาที่ตัวอย่างเดิมคือ ถ้าเรามีเงิน 1,000 มาร์ค ถ้าหุ้นของบริษัทหนึ่งตกลง 40% ในขณะที่หุ้นของบริษัทอื่นๆยังมีค่าคงเดิม เราก็ยังเหลือเงินอีก 980 มาร์คไงจ๊ะ มาเชลคำนวณตามอย่างรวดเร็ว งั้นถ้าคิดจากเงิน 1,000 มาร์คทั้งหมด เราก็ขาดทุนไปแค่ 2% เท่านั้น ถูกต้องจ้า โอ้โห เธอเข้าใจแล้วนี่ คุณนายทรัมป์ชมเชย ในความเป็นจริง หากราคาซื้อขายหุ้นบางตัวตก บางตัวก็จะขึ้น บางตัวก็ไม่เปลี่ยนแปลง โดยรวมแล้วราคาซื้อขายมักจะขึ้น เพราะผู้จัดการกองทุนมักจะรู้ข้อมูลค่อนข้างดีอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดราคาหุ้นทุกตัวดิ่งพร้อมกันหมดเลยล่ะคะ ฉันถามอย่างกลัว ถ้าอย่างนั้นหนูก็ยังไม่ควรขาย หญิงชราอธิบาย หนูจำที่เราพูดกันเรื่องหุ้นคราวที่แล้วได้ไหม หนูจะขาดทุนสถานเดียวถ้าหนูเทขายตอนที่ราคาหุ้นตก มาเชลคิดออกมาดังๆว่า งั้นเราก็ต้องลงทุนในกองทุนที่ไม่เร่งด่วนใช่ไหมครับ ถูกต้องที่สุด หญิงชราดีใจที่มีคนเข้าใจแกที่สุด พวกเราวางแผนการลงทุนในกองทุน เพราะเราตั้งใจจะวางเงินของเราในกองทุนนั้น 5-10 ปี ใครที่มีเวลารอได้ การลงทุนโดยผ่านกองทุนสำหรับเขาก็จะแทบไม่มีความเสี่ยงเลย แน่นอน เพราะว่าหุ้นส่วนใหญ่ที่อยู่กองทุนจะทำกำไรได้ดีในช่วงหลายปีนี้ มาเชลสรุป โมนิก้านิ่งเฉยจนผิดวิสัย แล้วเธอก็ขยับตัว จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดอีตาผู้จัดการกองทุนเชิดเงินหนีไปเสียเฉยๆล่ะคะ เป็นไปไม่ได้จ้า เพราะเขาจะไม่มีวันได้แตะต้องตัวเงินเลย คุณนายทรัมป์ยิ้ม เงินจะถูกโอนโดยตรงไปที่ธนาคารปลายทางและจัดการกันที่นั่น มันจึงปลอดภัย 100% จ้ะ พวกเราพอใจกับคำอธิบายนี้กันทุกคน พวกเราพอใจกับคำอธิบายนี้กันทุกคน ฉันอ่านต่อไปว่า กองทุนจะช่วยตอบสนองความต้องการทุกอย่างสำหรับการลงทุน มันถูกออกแบบมาให้เหมาะกับเด็กและวัยรุ่น กองทุนจะปลอดภัยเมื่อเราฝากเงินไว้ในกองทุน 5-10 ปี มันจะทำกำไรมากมาย กำไรมากมาย หมายความว่ายังไงคะ มันจะเยอะสักแค่ไหน มาเชลพูดแทรกฉัน 12% โดยเฉลี่ยจ้ะ คุณครูของเราบอก เรารู้เพราะมีกองทุนมากมายที่ประสบความสำเร็จในการทำกำไรมานานกว่าหลายปีแล้ว 12% นี่มันเท่าไหร่กันคะ โมนิก้าถาม ก็เท่ากับ 2 เท่าของ 6% ไงล่ะ มาเชลสอนเธอ ในที่นี้ก็ไม่ถูกต้องเสียทีเดียว บางทีผลมันออกมามากกว่านั้น คุณนายทรัมป์ตอบ ฉันอยากจะยกตัวอย่างให้พวกเธอดูว่าเงินของพวกเราจะเพิ่มขึ้น 12% ได้ยังไง หลังจาก 20 ปี เงิน 20,000 มาร์คของเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 10 เท่า นั่นก็คือ 200,000 มาร์ค ว้าว มาเชลหลุดปาก ห่านตัวอ้วนกำลังดีเชียวค่ะ ฉันดีใจ นิทานเรื่องห่านที่ออกไข่เป็นทองคำผุดขึ้นมาในความคิดฉัน และนอกจากนั้นพวกเรายังมีการออมเงินกันทุกเดือน เดือนละ 250 มาร์คอีกต่างหาก รวมกันก็เป็น 1,000 มาร์ค ถ้าหากเราได้ดอกเบี้ย 12% หลังจากนี้ 20 ปี เงินก็จะเพิ่มมากกว่า 870,000 มาร์ค พวกเรานั่งกันนิ่งเหมือนถูกฟ้าผ่า เงินมากมายจนไม่น่าเชื่อว่าเราจะเข้าใจกันถูกหรือเปล่า แน่นอนเป็นมาเชลอีกตามเคยที่รู้สึกตัวเป็นคนแรก ถ้างั้นพวกเราก็มีเงินทั้งหมดรวมกันกว่าล้านมาร์กนะสิละฮะ พวกเราก็จะได้ชื่อว่าเป็นพ่อมดเงินล้าน โมนิก้าลิงโรด พวกเธอทุกคนก็จะมีเงินมากพอที่จะซื้ออพาร์ตเมนต์เล็กๆ หรือมีเงินทุนมากพอจะซื้อบ้านของตัวเองได้เลยตั้งแต่อายุไม่ถึง 35 ปี หญิงชราดีใจกับความตื่นเต้นของพวกเรา หากพวกเธอตัดสินใจฝากเงินต่อไปอีก 10 ปี เงินก็จะเพิ่มเป็น 3 เท่า นั่นก็คือ 3 ล้านมาร์ค ฉันมึนไปหมดแล้วเงินเยอะแยะขนาดนั้น ซึ่งจะเป็นของพวกเราทุกคนอย่างแน่นอน แต่ส่วนแบ่งของแต่ละคนเมื่อแบ่งแล้วก็จะได้คนละ 270,000 มาร์ค หลังจากนี้ 20 ปี และเท่ากับ 800,000 เมื่อเวลาผ่านไป 30 ปี เยี่ยมไปเลย ฉันว่าพวกเราเลือกชื่อชมรมได้ถูกต้องเหมาะเจาะที่สุดแล้ว พวกเรานี่เป็นพ่อมดการเงินจริงๆเลย ทุกคนมองหน้าฉัน ฉันถึงรู้สึกตัวว่าดีใจเพลินไปหน่อยจนลืมอ่านข้อต่อไป ข้อดีประการที่ 3 ของกองทุนก็คือกองทุนสามารถบริหารได้ง่าย เกือบจะง่ายพอๆกับบัญชีธนาคารธรรมดา ซึ่งฉันก็มีประสบการณ์มาแล้ว มันง่ายเหมือนของเด็กเล่นจริงๆค่ะ คุณนายทรัมป์มองหน้าพวกเราทีละคน พวกเธอคิดว่ายังไงจ๊ะ เราจะลงทุนกันในกองทุนแบบนี้ไหม โมนิก้าเห็นด้วยทันที เธอเข้าใจข้อดีของมันรวดเร็วจนเราแปลกใจ หากลงทุนกับกองทุนเงินพวกเราจะปลอดภัยในอีก 20 ปีก็จะเพิ่มขึ้นเป็นล้าน และกระบวนการต่างๆก็เข้าใจง่ายเหมือนเราฝากเงินในบัญชีธนาคาร นับข้อดีได้ 3 ข้อก็ตกลงเลยค่ะ แน่นอนฉันเองก็ทึ่งกับข้อดีอย่างนี้เหมือนกัน แต่มาเชลก็ยังลังเล รูปแบบการลงทุนอย่างนี้คงจะดีที่สุดสำหรับพวกเราอยู่หรอกครับ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าควรลงทุนกับกองทุนไหน บางทีมันอาจจะมีมากมายเต็มไปหมดพอๆกับหุ้นเลยก็ได้ เธอพูดถูกจ้ะ มีกองทุนมากมายเป็นพันๆกองทุนจริงๆ คุณนายทรัมป์เห็นด้วย แต่หากเรามองให้ดีๆแล้ว ก็จะมีกองทุนน่าสนใจไม่กี่แบบหรอก ฉันเตรียมกระดาษอีกแผ่นที่จดเกณฑ์การคัดเลือกกองทุนที่ดีที่สุดของพวกเราไว้แล้ว แกมองหน้าฉัน ฉันจึงพลิกดูหน้าถัดไปและอ่านออกเสียง สิ่งที่พวกเราควรเอาใจใส่ในการเลือกกองทุนก็คือ 1. กองทุนควรมีอายุอย่างน้อยที่ 10 ปี หากมันสามารถทำกำไรได้ดีมาเป็นเวลานาน เราก็สามารถเชื่อได้ว่ามันจะทำกำไรต่อไปในอนาคตด้วย 2. กองทุนควรจะเป็นกองทุนหุ้นระหว่างประเทศ เพราะกองทุนแบบนี้จะช่วยซื้อหุ้นทั่วโลกให้เรา เป็นการกระจายความเสี่ยงทางหนึ่งและปลอดภัยมั่นคงกว่า 3. ต้องมีการเปรียบเทียบกองทุนหลายกองทุน พวกเราควรเลือกกองทุนที่ทำกำไรได้ดีที่สุดในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา พวกเราต่างนิ่งเงียบกันครู่หนึ่งและครุ่นคิดไตร่ตรองสิ่งที่เราควรเอาใจใส่อย่างละเอียด มาเชลขมวดคิ้ว เขาทำอย่างนี้เสมอเวลาคิดอะไรเครียด แล้วเราจะไปหารายชื่อมาเปรียบเทียบที่ไหนล่ะฮะ เราจะรู้ได้ยังไงว่ากองทุนไหนเป็นกองทุนหุ้นระหว่างประเทศ เรารู้แน่นอนสิ มอนิก้าบอก โดยการพลิกหน้าต่อไปดูไงล่ะ คุณเธอแอบเปิดดูล่วงหน้าแล้ว คุณนายทรัมป์เตรียมรายชื่อไว้ในแฟ้มของพวกเราเรียบร้อยแล้ว พวกเราศึกษารายชื่ออย่างกระตือรือร้น มันง่ายมากที่จะหากองทุนที่ดี มีเพียงแค่ 2-3 กองทุนเท่านั้นที่ทำกำไรมากกว่ากองทุนอื่นๆ ความแกว่งตัวในคอลัมน์สุดท้าย หมายความว่ายังไงคะ โมนิก้าอยากจะรู้ มันก็คือค่าความเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้น ยิ่งราคาหุ้นมีการแกว่งตัวมากเท่าไหร่ ตัวเลขในคอลัมน์นี้ก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย นักลงทุนจึงสามารถเห็นได้ว่าเขาต้องระวังมันแค่ไหน ยิ่งหุ้นมีการแกว่งตัวสูงก็จะทำให้ประสาท ทั้งหัวใจของนักลงทุนวูบวาบโหวงเหวงตามไปด้วย เพราะว่าเจ้าหุ้นตัวนี้อาจจะราคาพุ่งสูงขึ้นมาทันใด แต่อีกไม่กี่วันต่อมามันก็อาจจะลงพรวดพราดไปเลยก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเราก็สรุปได้ว่าความแกว่งตัวน้อยเท่าไหร่ความเสี่ยงก็จะน้อยลงเหมือนกันใช่ไหมครับ มาเชลถาม ก็ถูกบ้างบางส่วน หญิงชราตอบ ความแกว่งตัวต่ำก็จะให้ความรู้สึกปลอดภัยสูง ส่วนกำไรก็จะเพิ่มขึ้นสม่ำเสมอ ทำไมเขาไม่เรียกให้เข้าใจง่ายๆว่าการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นล่ะคะ ทำไมจะต้องเรียกการแกว่งตัวให้มันยุ่งยากด้วย โมนิก้าบ่น พวกเราเห็นด้วยกับเธอทันที คุณนายทรัมป์หัวเราะ บางทีพวกนักการเงินก็เป็นมนุษย์พิลึกกึกกืออย่างนี้แหละจ้ะ พวกเขาคงจะรู้สึกไฮโซโก้เก๋เป็นพิเศษเวลาพูดคำที่ชาวบ้านธรรมดาเขาไม่เข้าใจ เพราะอย่างนี้คนมากมายก็เลยคิดว่าการลงทุนยากไปด้วยอย่างน่าเสียดาย เพราะอะไรที่พวกเขาไม่เข้าใจ พวกเขาก็จะไม่วางใจเหมือนกันทั้งที่ความจริงมันง่ายเหลือเชื่อ คราวนี้เราก็มาอ่านว่าแต่ละกองทุนทำกำไรกันเท่าไหร่ มีความมั่นคงและมีการพัฒนาอย่างไร แต่ว่ารู้แค่นั้นก็ยังไม่พอสำหรับพวกเรา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ากองทุนนี้ใหญ่จริงๆ และซื้อหุ้นไปทั่วโลกจนมีความมั่นคงมากล่ะครับ โมนิก้าก็ประกาศอีกว่า ก็โดยการพลิกหน้า ฉลาดจริงนะยะเธอ ฉันพูดขัดและพลิกหน้าต่อไปอย่างรวดเร็ว คุณนายทรัมป์เขียนชื่อกองทุน 20 กองทุน พร้อมทั้งขนาดของกองทุน กำไรในช่วง 10 ปีและช่วง 3 ปีที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังเขียนบอกว่ากองทุนซื้อหุ้นไปทั่วโลก แม้แต่รายชื่อบริษัทเจ้าของหุ้นก็เขียนไว้ด้วย เฮ้เฮ้เฮ้ พวกเราได้ยินมาเชลร้อง นี่มีบริษัทจัดการกองทุนใหญ่ๆที่รู้สึกจะทำเพื่อเด็กโดยเฉพาะเลยนะ พวกเธอลองดูสิว่ามันซื้อหุ้นของบริษัทไหนบ้าง มีทั้งโคคาโคล่า ทอยอาร์อัส ดิสนีย์ แมคโดนัลด์ และบริษัทอื่นๆอีกเยอะแยะ โห มันคงจะใหญ่มากๆสิเนี่ย โมนิก้าดีใจ แล้วมันก็ทำกำไรได้สูงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาด้วย ฉันเสริม 15.42% ต่อปีแน่ พวกเราจึงเห็นพ้องต้องกันว่ากองทุนนี่แหละเหมาะกับพวกเราที่สุด คุณนายทรัมป์ยิ้มอย่างพอใจ ฉันเองก็แอบเลือกกองทุนนี้ไว้ในใจเหมือนกัน เยี่ยมจริงๆที่เรามีความเห็นตรงกัน แกมองพวกเราอย่างตั้งใจ พวกเธอรู้ไหมว่ามันหมายความว่าอย่างไร หากในอนาคตเราสามารถทำกำไรได้มากกว่า 15% พวกเรายักไหล่ มีสูตรง่ายๆสูตรหนึ่งที่จะช่วยประหยัดเวลาให้เราไม่ต้องมานั่งดูตารางยุบยับให้เมื่อยตุ้ม สูตรนี้เรียกว่าสูตร 72 หญิงชราอธิบาย พวกเธอแค่เอา 72 หารด้วยเปอร์เซ็นต์ที่พวกเธอจะได้กำไรในแต่ละปี ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจำนวนปีที่เงินของพวกเธอจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า เฮ้อ โมนิก้าร้อง 72 หาร 12 ได้เท่าไหร่จ๊ะ คุณนายทรัมป์ถาม 6 ครับ มาเชลคำนวณเร็วปานฟ้าแลบ ถูกต้องจ้า ซึ่งก็หมายความว่า เงินของพวกเธอจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าในอีก6ปีข้างหน้า เมื่อพวกเธอได้ดอกเบี้ย 12% มาเชลครุ่นคิด ถ้าผมอยากจะรู้ว่าดอกเบี้ย 15% จะใช้เวลากี่ปี ผมก็ต้องเอา 72 หาร 15 เท่ากับ 4.8 ปี ตีซะง่ายๆว่าในอีกเกือบ 5 ปีเงินของพวกเธอจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าหากดอกเบี้ย 15% หญิงชราคำนวณง่ายๆ ซึ่งก็หมายความว่าในอนาคตดอกเบี้ย 15% เงิน 20,000 มาร์คของเราจะเพิ่มเป็น 40,000 มาร์คในอีก 5 ปี และเพิ่มเป็น 80,000 มาร์คอีก 10 ปี และอีก 15 ปีก็เป็น 160,000 มาร์ค 20 ปีก็เป็น 320,000 มาร์ค โอ้โห นี่มันมากกว่าที่เราคิดไว้ตอนที่ดอกเบี้ย 12% อีกนะคะเนี่ย ฉันดีใจ แล้วเราก็แค่ปล่อยมันไว้ในกองทุนเท่านั้นเอง ช่างเป็นระบบอัจฉริยะอะไรแบบนี้ โมนิก้าทึ่ง หลังจากที่พวกเราตัดสินใจได้แล้ว ที่เหลือก็แค่เกมเด็กเล่น พวกเรากรอกแบบฟอร์มและเซ็นชื่อด้วยกันทั้ง4คน แล้วเราก็ส่งไปยังที่อยู่ที่ให้ไว้ บริษัทกองทุนตอบรับเรามาภายในอีกไม่กี่วันว่าได้เปิดบัญชีให้พวกเราแล้ว และแจ้งหมายเลขบัญชีมา จากนั้นเราก็โอนเงิน 20,000 มาร์คเข้าบัญชีนี้ ตอนนี้พวกเรามีเงินอยู่ 1,000 มาร์คที่พวกเราออมกันไว้ทุกเดือน และสามารถจะจ่ายเข้ากองทุนนี้ด้วย แต่คุณนายทรัมป์เห็นว่าเราควรจะซื้อกองทุนที่2จะดีกว่าเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง ช่วงที่ผ่านมาฉันมีอะไรที่จะเขียนบันทึกไว้ในความสำเร็จมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปราศัยที่ฟันฝ่า มาได้ด้วยดี คำชมเชยต่างๆ และรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้น รวมทั้งการลงทุนครั้งแรกกับกลุ่มพ่อมดการเงินด้วย ฉันไม่ต้องการใช้เวลาคิดมากอีกแล้ว ยิ่งฉันเขียนบันทึกความสำเร็จ ฉันก็ยิ่งตั้งเป้าความสำเร็จมากขึ้น มันคงจะสัมพันธ์กับการที่ฉันมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเป็นแน่ ตลอดมานี้ฉันไม่ได้พูดกับเจ้ามันนี่อีกเลย แต่ฉันก็ไม่รู้สึกตัว เพราะแค่ได้เล่นและออกไปเดินกับมันก็เพียงพอแล้วสำหรับฉัน ฉันขอแค่ให้มีมันอยู่ข้างๆ ก็รู้สึกสุขใจแล้ว แม้แต่ตอนที่ฉันทำการบ้านมันก็มานอนหมอบอยู่ข้างๆ และมองฉันอย่างระวังระไวตลอดเวลา แล้วมันก็จะพลอยหลับไป ความรู้สึกสงบบางอย่างจะแผ่ออกมาจากตัวมันเสมอ และก็จบบทที่ 16 ไว้นะคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าบทที่ 17 นะคะ ปู่กับย่าลดความเสี่ยง สวัสดีค่ะ